คณะทำงานพืชเศรษฐกิจจังหวัดราชบุรีลงพื้นที่กับประธานภาคตะวันตกดูต้นไม้กฤษณาหรือไม้หอมที่ไร่จอมตะวันอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาคณะกรรมการพืชเศรษฐกิจไม้กฤษณาจังหวัดราชบุรีได้ต้อนรับร้อยโทอำนาจสมรูปประธานภาคตะวันตกและคณะที่ได้ลงพื้นที่ไร่จอมตะวันเพื่อไปดูไม้กฤษณาที่ปลูกไว้ที่บ้านของนายศักดิ์ชัย ลี้รัตเกียรติหมู่สิบเอ็ดตำบลปากช่องอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีเพื่อมาสำรวจไม้กฤษณาหรือไม้หอมพืชเศรษฐกิจที่สามารถสร้างรายได้มีเนื้อที่อยู่ประมาณสามสิบไร่ปลูกมาสิบหกปีประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ต้นนอกจากนั้นภายในบริเวณยังมีพืชไร่สวนนานาชนิดมากมายที่ทางเจ้าของได้ปลูกไว้ทางคณะกรรมการเดินทางไปสำรวจพบไม้กฤษณาหรือไม้หอมอยู่ในช่วงเจริญเติบโตซึ่งทางเจ้าของได้ดูแลเป็นอย่างดีในส่วนของการดูแลนั้นจะใช้เครื่องปั๊มน้ำสูบน้ำขึ้นมาและปล่อยน้ำไปตามท่อน้ำที่ทำไว้ฉีดพ่นไปทางต้นกฤษณาเพื่อจะได้ดูดซึมน้ำทิ้งไว้ประมาณเจ็ดชั่วโมงแต่ใช้น้ำอาทิตย์ละหนึ่งครั้งซึ่งถือได้ว่าเป็นการดูแลอย่างสม่ำเสมอเหมาะสมที่จะนำไปทำเป็นพืชเศรษฐกิจเพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชนทางคณะกรรมการต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานที่ไร่จอมตะวันที่เปิดให้เราเข้าไปชมและให้ทางคณะกรรมการศึกษาหาข้อมูลต้นไม้กฤษณาในครั้งนี้และจะได้นำข้อมูลทั้งหมดไปนำเสนอในที่ประชุมต่อไป
ไม้ ไม้ชะโมง ไม้มะฮอก
อ๋ออยู่ในนี่หมดเลย
ครับอ่าครับ
อ๋อมีหมดเลย
นะฮะ
ที่บอกที่บอกอยู่ในนี่หมดเลย
แล้วก็ไม้ยางนาแดง
ยางนาแดงอยู่นู่น
เอ้ยเอ้ยไม่ใช่
ไม้แดงก็มี
เอ่อ ยางแดงยางแดงเขาเรียกยางแดง
ยางแดง
ยางแดง
ตรงนี้ไม้ยาง
ยังไม่ได้ปลูกนี่
นะครับ
นี่ยางนา
ที่บอกเนี่ยมีหมดอยู่นี่
แล้วก็ เหลืออะไรอีกสองชนิดเดี๋ยวผมจำไม่ได้อ๋อกระถินเทพา
ไม่สักได้ไหม
อ่าก ระถินไฟฟ้าอ๋อไม่ได้ปลูกอันนี้ไม่ได้
เนี่ยครับ เนี่ยครับตรงนี้นะครับมันจะเป็นเครดิตคาร์บอน สองพัน ต้น
ครับ
จะต่อสัญญาทุกห้าปี ที่ดินเราอยู่ปกติถ้าเกิดวันหนึ่งวันใดเราไม่ต่อ เราจะใช้ไม้เราก็ใช้ไม้ของเราได้ นะฮะถ้าเกิดต่อเขาก็จะมาวัดปริมาตรต้นเนี่ย แล้วก็อาจารย์เฉลิมชัยเซ็นก็ไปเบิกเงินมา
ท่านบอกอาจารย์บอกว่า เนี่ยเขาโทรศัพท์คุยกันเนี่ยเขาบอกว่าให้วัดให้นพพรวัดหน่อยวัดวัดวัดผมบอกโหมันได้ผลมันได้เงินกลับได้เงินกลับ
ได้เงินเร็ว
ไวกว่าเนี่ยผมได้ปีที่สี่ขึ้นนี่ปีที่ห้านะได้เงินทุกปีเลยเป็นแสนนะ
เออตรงมันดูเหมือน เมื่อก่อนมันเอ็นนะคะเราจะตัดยอดมันออก
นี่ตัดเตี้ยลงไปแล้วเนี่ย
เยี่ยมมากเลย
เอ้ย คนที่เขาตัดเขาบอก
อาจารย์เฉลิมชัยต้องมาจ่ายเงินให้พวกเราก่อน ให้พวกท่านก่อนเพราะเป็นไม้เจ้าของไม้กฤษณาพอปุ๊บจ่ายเงินก็เหมาไปเลยใช่ไหมฮะก็ตีเป็นต้นราคาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็จ่ายต่อตามนั้นเสร็จ ก็จะฝากไว้ประมาณสามปี แต่ต้องเจาะ เจาะทำน้ำมันก่อน พอทำน้ำมันเสร็จภายในสามปีแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่นู่น ย้ายต้นกฤษณาไปแต่ช่วงจังหวะสามปีเขาก็จะจ้างดูแล ต้นไม้ เราก็ได้เงินสองเด้ง จากหนึ่งขายต้นสอง การดูแล นะฮะกลัวที่สุดคือกลัวเพี้ย
อืม
เพี้ยสิบล้อฮะ
อ๋อที่นี่ไม่มี
นั่นแหละครับเขากลัวตรงนี้พอปุ๊บมันเป็นน้ำมัน
ทางนี้ไม่มีที่นี่ไม่มี
พอมันเป็นน้ำมันเสร็จปุ๊บเนี่ย เพี้ยมาครับนั่นแหละครับ
เพราะว่าหนึ่งคนแถวนี้ยังไม่รู้จัก
ปลูกตั้งสิบกว่าปีเนี่ย ไปถึงไหนแล้วไปขายได้ยัง
มันขายได้ยังเขา
ครับผม
เขาจ้องดูนะผมก็บอกว่า ขายยังไม่ได้เขาก็บอกโอ้เฮียถูกหลอกเขาจับตาดู
อ่า
ถ้าลองเนี่ยลองบอกชาวบ้านนะทั้งหมู่นี้ทั้งราชบุรีนะ
ก็
เขารู้จักผมเพราะผมคนคนรู้จักเยอะฮะ
ก็แค่สิบสองล้านเอง อาจารย์เฉลิมชัยไปซื้อ
เออถ้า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 เป็นตัวเลขอย่างนั้นนะนะที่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 เยอะๆอย่างเงี้ยนะผมว่าผมดังเลย
จริงนะ <laughs> เนี่ยจริง พอติด number เสร็จก็
อยู่บริการ
อ่าแล้วก็ทำการชุดเจาะ ชุดเจาะ
ว่า
พอชุดเจาะเสร็จปุ๊บก็หยอดน้ำมันหยอดน้ำมันเสร็จก็อีกสามปีก็ขุดล้อมย้าย
อืม
ล้อมย้ายไปที่ศูนย์
ค่ะ
คั่ว
เหมือนอะโวคาโด และเม็ดมันจะเหมือนอันนี้ฮะ
ถั่วมันดีด้วย
เม็ดจะเหมือนกับอ่าอะไรกาแฟโกโก้
เนี่ยนะ
อ๋อคล้ายๆโกโก้
คล้ายๆโกโก้
ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อเนี่ยเขาจะแตกเป็นพวง
นะฮะ
สุภโอ้ยสุภโช
นี่เพราะว่ามีเวลานะถ้ามีเวลาเนี่ยได้เพราะมันใช้เวลาคั่วไงตรงนี้เราให้ทาน
ค อือฮึ ครับ